โดนครับโดนนะครับโดนนะครับ ดังแควกเอ้ย
นี่ไม่ต้องก้อน
โอ้ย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 เร็ว ล้างเร็วล้างเร็วล้างเร็วเก็บแบตเก็บแบตเก็บไปเร็วเก็บไปเร็ว
ฮู้
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ ช่องอะไรครับ
นักล่าปลาแข่งไก่ครับผม
วันนี้เราจะไปที่ไหนครับโปรต้งครับ
วันนี้ตาหลาตาหลา
นี่ครับสมาชิกครับ
เดี๋ยว ปัจจาครับปัจจา
จากครับมันหย่อนใจ
เดี๋ยวรอชมการอัดปลานะครับตอนนี้อัดสมอง
นี่ครับเด็กสาวสมอนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง คลิป2 วัน 1 คืน กับไต๋เทพคนเดิมนะครับ ตรงครับ เราต้องจิกได้อีกแล้วนะครับ เป็นม้าหรือว่าเป็นอะไรครับ
หน้าดิน
โอ้ อีกรุด
มันไม่กิน
ตีมัน โตตรงครับอีกรุดครับอีกรุดกินจิก โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวหน่อย โอ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ครับอะไรวะ ขึ้นแนวขึ้นแนว
โอ้ยวะ
โค้ง แม่กดเข้าโค้ง
หลบลำนี้หลบลำนี้ หลบลำนี้นะครับหลบลำนี้นะครับ
นะครับจิก
อีกนะครับ
มาครับมาครับ
ไม่เจ๋งมาครับ อีกพุทธนะครับอีกพุทธนะครับ
ครับ
นี่ครับอีกกำนึงนะครับ โอ้ยเลยนี่คือปลาเป็น โอเคนะครับ มานะครับมา
ครับสวยๆนะครับ
เอาแล้วนะครับกินแล้วนะครับช่วงเย็นๆนะครับ
ห้องแล้วนะครับ
มาแล้วนะครับ มานะครับมาแกลบนะครับ นี่นะครับมานะครับ มาแกลบนะครับ ฮะ
นะครับ ฉลามพูดไม่ได้นะครับ
โอ้ยใช่ได้เนาะตัว
นี่นะครับ
กินเลยกินเลยกินเลย
เขาเรียกว่าฉลามใบครับมึงปักตามมึงเบิร์ดได้แล้วปัก เอาละครับหัวค่ำครับเสียนตุ้งครับ เสียนตุ้งเฟรนันเดส
ไม่เจ็บได้นะ
โอ้ยดุกจริงไง ปลาดุกทะเลครับโปรตุ้งเฟรนันเดสนะครับ วันนี้ทำ2ประตูครับ ดุกกับดุก ใส่สวยครับดุกทะเลครับ ไต๋เทพครับ
ไปไม่
ยามค่ำคืนนะครับ
เตะอะไรได้ ไม่ดูนกเขาเยอะกว่าหมาเตะ
โอ้นกเขาครับ
เข้ามาแล้ว
นกเขาครับ
เข้ามาแล้ว
นกเขายักษ์ครับ ยกเลยไหม
ไม่ร้อนดิ
3 โลได้
ว้าย
เรื่อยๆครับ ค่ำแล้วก็ยังมานะครับ สามชาตินะครับชาละกอง ได้เสียได้มาครับมา
ลอยป้งนะครับลอยป้ง ลอยป้งกลางคืนครับ
แล้ว จอนดีดีวะ
ลีราดโอ้ยไป
โอ้
โร่โร่โร่
โร่เกิบไปยังโอ้
โร่ครับ
นี่นะครับ
โร่ครับกินไส้เลยนะครับ
นี่แหละครับทำงานเลยนะครับ เขาใหญ่ครับนกเขาย่อย
น้ำมันเจียว
นกเขาใหญ่ครับ
กินกุ้งใต้เหยียดไหม
กี่คู่ตัวนี้ เคยต้าไหม
โอ้เยอะเยอะตัวนี้
ร่ม นี่ครับ15กุ๊กครับตัวนี้ โตเติบ
เหยียดไปบ้า
เลี้ยวตันครับตัวนี้เลี้ยวตัน
ใต้นะกินกุ้ง
ได้ลองเล่นไว้เรือเดี๋ยวไว้ว่าลงปักนั่งได้มั้งเหรอ
ไม่
ไม่ใช่นั่นไปหมดโลนะไปสาวนี่
ขึ้นแล้ว เอาหน้าดินว่าผมไว้เจ๋ผมนะ
มาแล้วครับ ครับ ยังไม่ขึ้นดิครับผลงานครับภายในไม่กี่วินาทีครับ
ไอ้เดี๋ยว
อ๋อ กำลังจะโดนนะครับ
ยัง
โดนครับโดนนะครับโดนนะครับ
เราไม่ได้ช่วยเรา
โดนแล้วครับ
เอานั่งไหน
โอ้โดนครับโดนครับ ลูกหมูครับ นี่ตัวอะไรวะ
เจ้านี่บอกคือไม่ปลา
มา
มาครับมา
บอกคือไม่ปลาตายโอ้ตายหาแล้วกินทุกคนเลยดูหัวเรือดูแดกเหล้า
เอาลูกกินแล้ว
โอ้โห ม้วนเลยครับม้วนเลยครับ
ตาย แบบนี้
ยักษ์
ได้กลับบ้านแต่เช้าแล้วแบบนี้ เหี่ยเม็ดแล้ว
ไม่คิด
เก็บแต่กันเลยนะต้องไปใครเหี้ยเหรอนี่ปะ ไอ้ถึงมึงได้ผมไปเลยกินยักษ์ไม่ได้วะ
ตายแล้วกันแบบนี้ตายแล้ว
ไม่เสียกัน
กดไม่ทันแล้วนะครับ เม็ดนะครับแต่พวกนี้เอาเม็ดนะครับ
เร็วตันใจก็มึงกินแน่ตีกินนั่งนานเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยวนแล้ววนแล้ว ใหญ่เลยใหญ่เลยเดี๋ยว
ได้เหรอ
นกโตได้
ไม่ใครไปพักเป็นทีเล็ก
มันลงแบบเหมือนเยอะมันนะอย่างว่าลงนะ แต่มันไม่คุยนะ
มันมีโอกาสออกเข้า
ดีครับก็อนุญาตเก็บปลานี้นะครับ
ช่วยเรื่องมาเป
มัน
โอ้โหง่ายเลย
โอ้ยอนเล่
ช้อนตัวนี้ติคุย
ยอนเล่ยอนเล่ ยอนเล่ได้ยอนเล่
ช้อนตัวนี้ติคุย
โอ้ว่าโจนเลยนี่เลย
ช้อนตัวนี้
ก็ยกกันได้เห็นไหมพี่นะ
ไม่อย่า
ตัวนี้เลยติคุย
จอนเล่แล้วจอนเล่แล้ว
โอ้ย
เอาตาเจตัวเต่าไหนนี่
ช้อนครับตัวนี้
ได้เลย ลูกโจรกับลูกโจรมาเลยกับลูกโจรนะครับ ขึ้นเลยขึ้นเลย
มาจุดนี้ป้าเลย
เอ้า
แม่อะไรมาเกี่ยวมุกกู
มาเอาตั้งมาไม่ให้ผมดูไปนะ
ครับ นู่นกินอะไรบิ๊กอะไรมัน อะไรมัน โอ้ยรุด
เม็ดมันเจอร้านไหนก็ไม่ก่อยกินนะบอกว่าเจอร้านในปืนนะ
กูร่วมรอยเลยเว้ย
ร้านในปืนแกวิ่งเที่ยวอาทิตย์
นี่ต้นยศลงนี่เลย
เดี๋ยว
นี่
นั่นแหละนั่นก็ไม่ได้ชัดเลย
ป่านี่มันอยู่ไหนโก้งวะ
นั่นแหละ
ลูกนักเพน
คลาด แล้วครับคลาดครับบังคลาด มาอีกแล้วครับท่าน ครับ กัน3 เม็ดมันไม่กินหรือว่าตรงนั้นก็ตรงนี้
เอาเลยครับตอนนี้ครับ
ยกเม็ดร้อยมาเดียวเดี๋ยว
ซ้ำ
ซ้ำ อุ้ยเฮ้ยเลยไม่อะไรซ้ำวะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเร็วเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรซ้ำเร็ว
เร็วเร็วโอ้ต้องโดนแล้วครับ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
อย่าจิกมันต้วนมันต้วน
ไปจ้ะนี่ไปจ้ะ อันนี้ปักเลยปักเลยปักต่อเลย
ลากเร็วลากเร็วลากเร็ว
เก็บแบตเก็บแบต
เก็บไปเร็วเก็บไปเร็ว
เออเร็ว
เก็บไปเลย
มึงล้างไปจ้ะกูเก็บเร็ว
เอาขันเก็บ
ออมไปจ้ะ
ต้วนต้วนต้วนใต้
ไอ้ตรงทำได้มุดมานี่มัน ช้อนแม่นได้วันนี้
ว้าย
ไอ้ตรงปลาหนุ่ยเอาปลาหนุ่ยเอา
โอ้ยย่า ใหญ่ก้งใหญ่ก้งเก็บเอา
โอ้ ไอ้ตรงปลาข้าวไตเรือมั้งกูเลยมั้ย
เฮ้ย
ไตเรือแล้วตรงคม จุ่มจุ่มจุ่ม
ปล่อยหน้าโรคนะปล่อยหน้าโรคกันก้องนะจากเปิดหน้าโรค
จุ่มจุ่มไปเอว ไอ้ตรงไปเอวจุ่มจุ่มเออปลามาล่างเลยเออ เอาอยู่แล้วอยู่แล้วเอา เอาเสียบ จมจม
เอาดาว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 ได้ดาวได้ดาว
สามมือนะ ชมครับชม ชมใหญ่ครับ ชมกินจิ๊กครับชมกินจิ๊ก อยู่เองมันลอยเองมันลอยเอง
ลอยลอย
มันลอยเอง
ไปด้วยวะ
ชอบกินจิ๊กครับ
เดี๋ยว
ลอยแอลอยแอ
วันนั้นแน่นอนว่า
อ้าวโดนแล้วครับ
มันต้วน ด้วย
อันเรามันกินเยอะจิ๊กกับเบียมันกิน
มันกินเยอะใช่ไหม
เออ โอ้ยอย่ามีชมว่า
โอ้ได้จุ้มแล้วครับ
โอ้ ยนี่ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เก็บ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 เบ็ดเก็บเบ็ด เก็บเบ็ดเลย
ไปกอง
เก็บกองเลยก็ได้เบ็ด โดนนะครับมาป้อมนะครับ
เราเรียกคนตีนกว่าเลือดนะกอง
ไปเรา โจ
ไม่ใช่เดี๋ยวปิดไม่กี้ก่อนนะ
โอ้
ไม่
โห
จะได้หมุนไป
โอ้ย
ได้เก่ง
เฮ้ยเอานกดิเอาว่าวนะอม
ไม่ เอาหน้าปีป้าบอกเอาหน้าบอกได้มา
เออ
ไม่ใช่ว่าก็ มันไม่ดังหลาเดียวคนเลี้ยงเมื่อน่ะคน
อ่าเออ
เอาวิ่งได้แบบวิ่งแบบโก้นะ
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
นี่ไม่ต้องโก้มึงปลา
นี่ครับดูหน้าคนอัดกันนะครับนี่นะครับ
กันได้ไง โอ้
โอ้ย
เอาวิ่งออกมา
เอาโก้ว่าไปเดี๋ยวโก้มา น่าจะโจ้มัน
ไม่ต้องหน้าจุ่มเลย
เออ
เอาลูก
มาจ้องกระจอนนี่ดังแควกไปนี่
จุ่มได้จอเลย
ยับกัดไปได้โอ้โก้ด้วยนะ
เออ เอาแควกทีแควกทีเอาพาสักแควกทีแล้วลูก
มันกินอยู่เนี่ย
อย่างนี้ ไม่ยุดแน่นอน
ไม่ลึกไม่ลึก
มา เดินไปเทนเข้ามาช่วง อันนี้แกเราอายอันนี้ทำไม
เด็บดังแล้ว
เอาจริง
เดี๋ยวตีได้ลูกได้ ร้อยวันอาทิตย์แล้ว
ไม่
เน้นเทียบแล้วไปเลย
เออ
เอา
ตัวอาทิตย์นี้
คันนี้ตักคันนี้คัน
ลูกค้าจองมาร้อยวันอาทิตย์แล้ว
คันนี้
ปกติแกไม่เคยมาได้อันจุ้มไว้แบบนี้
เออ น้อยที่ได้ชมอาจารย์
เดี๋ยว
ไม่ใหญ่เล็ก
เยอะเยอะนะ โอ้
โอ
วิ่ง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 ไม่หยุดอีกแล้ว
้ เออ โดนกัด เอาลอยลำมาแล้ว ลอยมาแล้วครับโอ้ย
โอ้เยอะเยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะกว่าตัวนู้นไป
โอ้ โอ้ยโอ้ย
โอ้
สุดยอดสุดยอด
เอาเลยนะครับ
ลากลับบ้านนะครับแหลม ลูกนาเนนเสียด
รอบสุดท้าย
รอบเหมาครับ ลูกเสียดครับลูกเสียด
ฮู้ฮู้ ระวังนะระวังตาแบตนะ
เด็กมารอชมผลงานครับ
ไม่ได้
สุด
เม็ดมั้งไง
มึงไปช่วยเช็คไว้
ได้เม็ดมั้งไง
ฮะ ไม่ได้ ไม่เดี๋ยว
ไม่ได้เหรอ
เย็น
ไอ้จริงเหรอไม่ได้จริงเหรอ
3-40 โลก่อนแล้วจะไปตามอะไรพวกนี้จ้า
เออยังใหญ่โอ้
เย็น
ตาเป็นร้อยลงตาพวกนี้
โอ้ยวะ
เอ้ย
ก็ผมเล่นก็ยึดใจแต่แยกสิ
นั่นแหละยุ่น
นี่ไม่ได้ยึดขึ้นมาถึงนี่ ใหญ่หวานใหญ่ไหมเราแถวนี้
หมดแล้ว
มันครับเรียบ มันแขวบใช่พออยู่ในนั้นนี่
เนี่ย
มันต้องเหมือนเบียดใช่ไหม
เอาเพียงฟ้าเนี่ย
เอาลัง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 ฟ้าได้ลัง
ไม่